เห็นเห็ดสามหมอง เห็ดหมอง แม่นั่งเขาเห็นสามหมอง
สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ทักทายวันเสาร์ที่ 8เนาะ วันที่ 8พี่น้อง
เขาเห็นน่ะสามหมองอะไรบ่แม่น่ะ
ถ่ายสดๆใหม่ๆ
จะเบิ่งเขาเห็นน่ะ
หึ
เนี่ยเขาเห็นจะเบิ่งไหมน่ะ
น้องเนยอยากมาหาเห็ดเผาะ
เบิ่งไหมน่ะนี่เขาเห็นน่ะนี่หนึ่ง
ใครเห็น
เขาเห็นน่ะหนึ่งสองสาม
สาม
เขาเห็นสามหมอง
มาหาเห็ดเผาะผาอีกแล้วเดี๋ยวเผาด้วยนะชาเบิ่งน้องเนยก่อนของน้องเนยก่อนนี่ปลาลุง กำลังแตกดินขึ้นมาเลยของน้องเนยเห็น เนยสิได้จักดอกเนาะ
ได้ละดอกหนึ่งนั่นน่ะ
เก็บ
ขอแม่น้ำถ่ายคลิปก่อนเราให้ นะ ถ้าวันลืมซ้ำดอกหนึ่งก็ได้ เนี่ยแม่น้ำ
ได้จักดอกเนยดอกนี่นะ
จักลืมนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกตัวนี้อันหนึ่ง
ห้าดอก
นี่ กระดึบ นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่กระเบิดนี้
เก่งเก่ง บอนนี้บอนนี้ จุ่มหนึ่งเลยนี่เนาะเนย เพิ่งดูเนย เห็นบ่ เนยขึ้นมาดูจักดอก ของนาชาบ่น่ะ โอ้นาชาก็เห็น
นี่ได้สามดอก
สามดอกเนยจักดอกเลย ดอกน้อยมันพี่น้องเอ้ย หากะมากะมานเดี๋ยวเนยเนาะเริ่มต้นได้ดี
มาถ้าแบบใกล้ๆตัวน้าก็สิเห็นแล้วฮะว่านี่เด้อข่อยเห็นแล้วเด้อ ข่อยก็ต้องสิเคลียร์เบิ่งตรงหนาว
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่งเดี๋ยวมีอีกโอ้แม่น้ำน้ำพันได้จักดอก นี่หูแม่น้ำนี่
ค่ะ
นี่ ดอกน้อยมันนี่ดอกหนึ่ง
เห็น
สองดอก
นี่นี่นี่
แม่นบ่
นี่
เห็นบ่จ๊ะ
เงี้ย นี่ โอ้ยใจใจ อุ้ยแม่นบ่
อุ้ย แม่นแล้วเนย
แม่นบ่ เห็นบ่
นี่แม่นนี่น่ะ
เห็นได้ไงนะ
นี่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 ใส่
แม่น้ำเห็นได้น่ะนะเว้ย เขาเห็นตัวนี้
เอาไปเห็นไปเอา พี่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 อู้
แม่น้ำเห็น
พี่นะจ๊ะ
อุ้ยไม่เห็นแม่น้ำเห็นนะ
พี่
ว้าแม่น้ำเห็นนะพูด
แม่นบ่จักชูนี่
แม่
แม่น
แม่น้ำเห็นไปเลย เห็นดอกบางอย่าง
พูดแม่น้ำเห็นเห็ดหยัง ให้แม่น้ำได้เว้ยสิบอกให้
เถอะพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ดิ
อันนี้ของเบิกก็ได้ อุ้ยเห็นละเห็นละ
แม่น
ง่ายง่ายง่าย
ยังคอยเห็นก่อนอีก
ง่าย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 
คอยจะงั้นงั้น
แม่น้ำเห็นในตัวนี้นะ
เสียงกัน
แม่จะเห็นบ่นี่นะ
บ่เอารถไปอย่างนั้นค่ะ นี่ดอกนี้ได้นี่
แม่ซื้อ
แม่ไปจังเลย
แม่น้ำเห็นเอ้ยแม่น้ำเห็นแหละ
ไม่อีกจุ
อุ้ย
น้องดอกใหญ่เด้อ
ก็บ้านได้ดอกคนนะ เขาไม่ได้เอาสามดอกสำนะ วีดอกน้อยๆ
ดอกน้อยมันปลาดุกเลย
วี
แตกดินขึ้นมาหน่อย
ให้ก็แตก
เคียงดูหน่อยอุ้ยเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
วีวีหัวเห็นทำไม
คิดว่าบ่มีนะเนย ไงไปไงอุ้ยแตกซ้ำโอ้ย ยามัน
เอา
สิเอาบ่ได้แล้ว หาเบิ่งสุ
วีเนี่ยมาจาก
ไงเบิ่งไงเบิ่งไงเบิ่งแตกแล้วก็มี หาบวงไงพัดนะ ถือมีด
ไป ทางนี้เคยได้
มานได้เมื่อวานนี่ก็มานพ่อแกง ป้าบังห้ามไว้น้ำพ่อ พอเดาเอา เห็นบ่น้องน้อย เลาะตามทรายหวยคิดว่าเห็ดปวกสิออก พอมันห่อนๆเอาๆหั่นนะพี่น้องเอ้ย นันชาติได้ใช้เห็ดพอนางนะ
นี่แหละมึงที่หาไปหามือนั่นแหละหาเบิ่งเห็ดเพาะก็ได้
ใช้น้องเนยนะใช้ของนันชานะ
เบิ่งเห็ดเพาะก็ได้
บ่มีดอกอย่างนี้นะปะ
อุ้ย
อุ้ย เห็ดพอนาง
แม่นติ
บ่แม่นบ่จักปะปะ
ไม่นั่ง
ฮะ กี่ทัวแล้วนี่นะ <laughs> เห็ดตัวปลาลุงแล้วป้าป้าไปหาเห็ดปะ มาเล่นนี่นี่ คือเก่าเลยเฮ็ดละโงกออกแคมทางนี่พี่น้องแคมทางนี่เขาเจ้าขี่รถผ่านยังบ่เห็นปีกายนี่เขาเก็บอันนี้นะ
เป็นไง
เฮ็ดละโงกปีนี้ยังบ่ทันออกเลยแถวนี้ เฮ็ดละโงก มาเลาะเบิ่ง บอนเก็บเห็ดเพาะนางพี่น้องบอนเก่า แต่เก่านั่นเท่านี้ ได้ น้องเนยกับน้องนัชชา
เห็นล่ะ
ใช่ แม่นบ่แม่นขี้หินบ่ เอ้าเห็นอะดี
เอาได้17ดอก
อะดีบ่ ห้องเนยได้17ดอก
ดอก
เห็ดเพาะนางบอนที่เคยเก็บ แซ่บเห็ดเพาะนี่ หลายหลายคนกินกับพิษกรรมได้แต่ว่าเฮากินไป บ่พิษ โรคไข้โรคมัน
แล้วของเขาเจ้าบ่ให้ละคอด
เขาเจ้าคลอดใหม่ๆอะนะผู้กินแล้วเพิ่นเสียชีวิตไป หวังบ่โดนเลยเนาะ
ลูกกาวดิสะ
ถ้าก็ออกกรรมได้2 มื้อแล้วไปกินแกงเห็ดเพาะหนัง
พิษแอะ
เฮาบัดกินแล้วจังหูข้าวบัดนี้ โอ้ยว่ะ ยังโชคดีอยู่ที่บ่พิษเดี๋ยวป้าพามาหาขวดเนี่ย
ห้าวนี่
เนยได้บ่เนย ขวดหานี่ได้อยู่ ดินดำๆน่ะออกเลย เฮ็ดอีหยังนี่อุ้ยเป็นอันได้ชุ เฮ็ดพี่เบื่อกับบ่ต้องไปดมมันได้ จะเฮ็ดหยังคือเฮ็ดขาสิเบื่อบ่จ๊ะ
โอ้ย ทำไมเจ็บจังเลยอ่ะ
บ่จับเด้อบ่เคยกินบ่เคยกิน สิไปดมอีกเพิ่นว่าเผื่อ พี่น้อง FC บอกว่าบ่ให้ดม
ฮะ
ป้าลุงว่าบ่ให้ดมมันสิ เบื่อ กินมัน พี่น้องมาพอแล้วแต่ว่ามีดเฮาไปถือมัน ดอกใหญ่เติบ ออกเหงาไม้เฮ็ดพ่ออันนี้เฮ็ดพ่อฝ่ายดอก เฮ็ดพ่อนางมันบ่เห็นเลย ออกทำทีเฮาเก็บ คันบ่ปีหน้าผู้ได้ออกใหม่อีก ดอกน้อยมันก็มี พี่เด้อ ดูเลย แม่นบ่เลย นี่นู่น
อุ้
อุ้ยแต่แม่น
อุ้ย
ขาวๆเนี่ย
แม่นวะ
ช่องดอกผู้ได้ชู ดอกก็ใหญ่นะ ดู
ปดเกือบกันเด้อ
คอยหาเบิ่ง เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะหนัง
เดี๋ยวเคลียร์มันก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่
มันอยู่ในบ่อน เก่าบ่อนเก็บอยู่นะ เห็ดเผาะนี่นะ
เห็ดเผาะผายบ่
แม่นเห็นบ่ อุ้ยเน่า ดอกนี้เน่าดอกบักใหญ่นึงพี่น้องแต่ว่าเน่า ดอกนี้บ่เน่าดอก
เอ๊ะ น่ะ แล้วบักใหญ่นึงวะ
แล้วว่ามันอ่ะจิ้มบ่
นี่น่ะเน่า
เน่าดู
ถิ่มบ่
ทิ่มเน่าบ่เอาบ่ได้กินบ่ได้
มันกินไม่ได้
พี่น้องนี่เห็นบ่ขาวๆนี่ ดอกอ่อนๆลงได้ บ่มีแก่รุ่น
นี่
ดอกน้อยมัน กินแตกซะเบิ่งเด้อพี่น้องมีบ่จ๊ะ มี ดอกน้อย เลี้ยงไผ่เด้อ ดอกใหญ่
หัว
หาเบิ่ง แค่ว่าเห็น มาเบิ่งกาเฮาพี่น้องกลับขึ้นมาแต่หาเห็ดเห็ดกับบ่ได้รอบนี้ ได้อยู่10 กว่าดอก กับน้องเนย ฮะ บ่แหละ บ่เห็นบ่ท่านน่ะนะ บ่อนงามก็งามพี่น้อง งามฝุ่นเด้ เน้นฝุ่น หากมันขยะอยู่กีบไปขนาดได้เลย เด็กๆก็ยังพากันหาอยู่ บอกว่ามา มา มา จักหน่อยว่าซะ เดี๋ยวอยู่ไฮ่นา กำลังเขียวงามบุ่มทุ่มอยู่ มื้ออื่นก็สิตกอีกพี่น้อง ตกเพิ่มไปอีก ทางนี้ก็งาม งามเสมออยู่ ไปดำไฮ่ใหญ่ สิตกก่อนหมู่นี่เน้นไฮ่ใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย ทอมกล้ามันแก่ๆ จั่งลงไฮ่ใหญ่ กล้าน้อยน่ะบวมน้ำตายเบิด ประสบการณ์จากการเฮ็ดนาแหละพี่น้องเอ้ย แม่ย่ากับน้องบีดกำลังเฝ้ากล้า เฮ้อ บ่เห็นเขาบ่ โอ้ย เด้อ ผู้รีบๆ อยู่หมวกแดงกับหมวกฟ้าเลย ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ผู้สองสาวเพิ่นกำลังหาเห็ดเผาะอยู่ บอกว่ามา ฝนก็คือสิตกแต่บ่ตก ฮ้องหึมๆ อยู่ บ่อนนี้นกมากินแน่ เราลืมหว่านแน่ สามตาใหญ่เติบ ให้พี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ กลับขึ้นเมือเอาคำต่อ บ่เห็นจักสอบข้าวนะ บ่เห็นบ่ บ่เห็น เดี๋ยวไปถามก่อน บ่อนนี้นะความเขียวงามแท้ๆ เถอะพี่น้อง เบิ่งดู บ่อนนี้เขียวงามแฮง พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี